สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาอัปเดต เพพาว สั้นๆให้นะคะ เพพาว ตอนนี้หลายคนมีปัญหา เพราะว่ามันไม่มีเมนูการโอนให้เพื่อนหรือคนในครอบครัว ถ้าจะทำธุรกรรมเขาบังคับให้เราเชื่อมบัญชี หลายคนก็เชื่อมผ่าน Mastercard หลายคนก็เลือกเชื่อม อ่า เลือกเชื่อมผ่าน True Money แล้วพอเราเชื่อมเสร็จเราไปทำธุรกรรมการที่จะโอนเงิน มันจะเสียค่าธรรมเนียม อันนี้คือปัญหาที่หลายคนเจอ ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพพาว ตอนนี้เขาเปิดให้สมัครแค่ตรงนี้ เพพาว ธุรกิจนี่นะคะ หลายคนสมัครแล้วแล้วก็ใช้งานไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีเอกสารพวกนี้ไปยืนยันเขา ไม่ว่าจะเป็นหนังสือจดทะเบียน หนังสือแสดงที่อยู่ธุรกิจ อันเนี้ยเราไม่มียื่นให้เขา เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้ทำธุรกิจนะคะ ส่วนปัญหาอีกอันหนึ่งที่เจอก็คือสอบถามไปว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น หลายคนกลัวว่าอนาคต เพพาว จะไม่สามารถถอนเงินที่มีเข้าธนาคารได้ เพราะว่าได้ข่าวมานะคะว่าปีหน้าเขาจะมีกฎใหม่ออกมา ซึ่งกฎใหม่ที่เขาออกมา มันไม่มีอะไรการันตีแน่นอนว่ากฎที่เขาออกมามันคืออะไร จะต้องรออีกทีก็คือปีหน้าอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าใครที่มีเงินใน เพพาว นะ แล้วคิดจะแลก อ่ะ นุชรับแลก รับแลกให้จนถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ฟังอีกรอบนึงนะ ถ้าใครมีเงินใน เพพาว อยู่แล้ว แล้วอยากจะแลก นุชรับแลกไปจนถึงแค่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้น ถ้าใครที่ทักมาหลังจากนี้ไม่รับแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าณตอนนี้ เพพาว ไม่มีอะไรที่แน่นอน ถ้าใครที่ไม่มี เพพาว หรือใครที่มี เพพาว อยู่แล้ว แนะนำนะคะว่าให้หาเงินช่องทางอื่นไปก่อน อ่า Wallet ก็ได้ สกุลเงินคริปโตก็ได้นะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ คือ เพพาว อ่ะเขาอยู่กับเขาอยู่กับการหาเงินออนไลน์มานาน ถ้า เพพาว มันใช้ไม่ได้ นั้นเท่ากับว่าตัดช่องทางการหาเงินของคนหลายคนอยู่ รวมถึงตัวนุชด้วย เพราะว่าส่วนมากเว็บกับแอป นุชก็เลือกการรับเงินผ่าน เพพาว นะคะ ก็ ไปเล่นสกุลเงินคริปโตก่อนก็ได้ สกุลเงินคริปโตมีหลายอย่างให้เราเล่น จะเป็นเว็บเคลม จะเป็นเว็บขุดก็มีเหมือนกัน การหาเงินคริปโตก็ง่ายนะคะ เพียงแต่ว่าบางคนอาจจะมองว่ามันได้น้อย แต่อย่าลืมนะคะ ได้น้อยจริง แต่ว่ามันเป็นของฟรีแล้วก็มาเล่นง่าย ถ้าใครที่อยากหาเงินคริปโตก็สามารถมาดูคลิปได้นะ เดี๋ยวจะหามาลงให้เรื่อยๆ ส่วนเว็บหรือแอปที่ถอนเข้า เพพาว ก็จะหยุดการรีวิวไว้ก่อน ส่วน เพพาว ปีหน้าละกัน เดี๋ยวมาอัปเดตอะไรให้อีกที หรือรอว่าเขาลงตัวก่อนแล้วจะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะว่ามันเป็นยังไงนะ ประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับคลิปนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีเงินใน เพพาว แล้วอยากจะแลก รับแลกจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้น ถ้าใครที่ทักมาหลังจากนี้ไม่รับแล้วนะคะ คลิปนี้มาอัปเดต เพพาว สั้นๆให้ก็หมดแล้ว ถ้าใครชอบก็ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ